สวัสดีครับ teacher pete เองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาตะลุยโจทย์ข้อสอบชุดที่ ห้า กันนะครับสำหรับเอกสารประกอบการเรียนในครั้งนี้นะครับน้องๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม มาดูข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ แผนภูมิรูปวงกลมแสดงส่วนประกอบของน้ำผลไม้รวมที่บรรจุในกล่องยี่ห้อหนึ่ง เป็นดังนี้ ถ้าผลไม้รวมยี่ห้อนี้แต่ละกล่องมีปริมาตร สามร้อยมิลลิลิตร แล้วผลไม้รวมยี่ห้อนี้หนึ่งกล่อง จะมีน้ำส้ม อยู่กี่มิลลิลิตร ก็ง่ายมากเลยอันเนี้ยตรงตัวจะหาน้ำส้มใช่ไหมครับผมอ่าแล้วก็คิดเลยนะ น้ำส้มคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น สี่สิบ ส่วนร้อย คูณกับปริมาตรกล่องทั้งหมดก็คือ สามร้อย นะ ตัดตัดตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนั่นเองนะครับ ตอบข้อที่สองได้เลยนะ น้ำส้มก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่สิบส่วนร้อยนะ ก็คูณกับปริมาตรของกล่อง นะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ จงหาค่า x มีค่าเป็นเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยอันนี้เราอาจจะใช้แบบพีทาโกรัสละกันนะครับ นี่เลย ห้า สิบสอง สิบสาม นี่ สามเหลี่ยมพีทาโกรัสได้ละ นะครับ อืม จากนั้นนะครับผมเราก็ไปหาด้าน x ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ อาจจะต้องใช้ สูตรพีทาโกรัสเลยละกันนะครับ ด้าน ตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกกันนี้ คิดเลขเลย นะครับ สามสิบเจ็ดกำลังสองก็คือเอา สามสิบเจ็ด คูณกันสองที เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าทดสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ศูนย์ หนึ่งตัว เจ็ด สาม เอ็ดทดสองเลยนะครับ สาม สาม เก้า บวกอีกสองเป็นสิบเอ็ดนะ บวกกันเลยนะครับ เป็น เก้า หก สาม หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า x กำลังสองบวก สิบสองกำลังสองเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็ย้ายข้างไปลบเลย นะครับ ลบกันปุ๊บ อืมเรียกมาเลยนะครับ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะ เหลือห้า เหลือสอง เหลือสอง เหลือหนึ่ง คำตอบตัวนี้กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า จะหา x ตัวเดียวก็คือใส่ square root หนึ่งสองสองห้า ลงไป คำตอบก็คือเป็น สามสิบห้า หน่วยนั่นเองนะครับ ตอบข้อที่สามได้เลยนะ ต่อไปนะครับ เรามาดูข้อที่สามกันเลยนะครับ กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกล่องหนึ่ง มีขนาดความยาว มากกว่าความกว้าง ห้า เซนติเมตร นะครับ มีความสูง ยี่สิบ เซนติเมตร และมีพื้นที่ฐานเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตร ถ้ามีน้ำผลไม้อยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร จะต้องใช้กล่อง ทั้งหมด กี่กล่อง นะครับ ทีนี้นะครับ เราเนี่ยจะหาจำนวนกล่องเราจะมีความสัมพันธ์ว่า จำนวนกล่อง มีสูตรว่าปริมาตร ใหญ่ ส่วน ปริมาตร เล็กนั่นเอง นะครับ ปริมาตรใหญ่ก็คือจะเป็นปริมาตรน้ำผลไม้ทั้งหมดที่เราต้องการบรรจุใส่กล่องแล้วก็เป็น สองหมื่นเจ็ดพัน ปริมาตรเล็กนะครับปริมาตรกล่องก็จะมีสูตรว่าพื้นที่ฐาน คูณสูง อ่ะก็ค่อยๆแทนค่าไปนะ พื้นที่ฐานเนี่ยนะครับพื้นที่ฐานก็คือเป็นเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ สูงก็คือจะเป็นความสูงของกล่องเนาะกล่องก็มีความสูงยี่สิบ ส่วนตรงนี้ไม่ได้ใช้นะเขาหลอกมาเฉยนะครับ ตัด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  อ่ะคราวนี้ก็คูณกันสองร้อยเจ็ดสิบส่วนด้วยสามสิบเอาสูตรตัดอีกทีตึ๊บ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 ตอบเก้ากล่องนั่นเองนะ ตอบข้อที่สี่ได้เลย นะครับข้อที่สี่นะครับต้นไม้สูงหกเมตรถูกพายุพัดลำต้นหักลงมานะ ถ้ามุมที่ยอดต้นไม้ ที่หัก ทำมุมสามสิบองศากับพื้นดิน อ่ะหมายถึงว่าต้นไม้อยู่ดีใช่ปะก็หักลงมา ป๊อก ไอ้ตรงนี้เป็นยอดต้นไม้เนี่ยหักลงมาเนี่ยทำมุมสามสิบองศากับพื้นดินมุมสามสิบอยู่นี่นะ เออ นะครับ ปึ๊บปึ๊บวาดก่อนปึ๊บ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  อืมอันนี้คือยอดต้นไม้ สามสิบองศากับพื้นดินนี่ ต้นไม้เนี่ยเดิมทีสูงหก ประกอบไปด้วยลำต้นให้เป็น x แล้วก็ตรงหัวที่ยอดที่ตกลงมาเป็นหกลบ x เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบวกกันก็จะกลายเป็น หกนั่นเองนะเพราะว่าบวกกันต้องได้หกถ้านี่เป็น x อันนี้ก็ต้องเป็นที่เหลือหกลบ x นี้ นะครับ โจทย์ต้องการหาอะไรระยะห่างระหว่างยอดต้นไม้กับโคนต้นไม้นี้ให้เป็น a แล้วกันโจทย์ให้หาค่า a ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ นะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะหาค่า x ได้นะจากความสัมพันธ์ที่ว่า sin เซตาเท่ากับข้าม ส่วนฉาก sin ก็คือ sin สามสิบนั่นเองนะตรงนี้เป็นมุมสามสิบ ข้ามก็คือตรงข้ามมุมตรงนี้ แล้วก็ฉากก็คือตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ sin สามสิบเป็นหนึ่งส่วนสองนะอันนี้เป็น x ส่วนด้วยหกลบ x ทีนี้จะหา x ได้นะโดยการคูณไขว้กันไปเป็นหกลบ x เท่ากับ สอง x นี่หากันไปคูณคูณสลับนี้ หกลบ x เท่ากับ สอง x เดี๋ยวเราย้าย x เนี่ยลบย้ายไปเป็น บวกฝั่งนู้นแล้วกันนะครับ นี่ ฉะนั้นเราจะหา x ได้นะโดยการเอาหก กับสามย้ายไปหารกัน x เลยกลายเป็นสองนั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้ เราจะได้ x เป็นสอง นะครับ ต่อมานะครับผม ต้องการหา a ไงคือเขาต้องการหา a ไม่ได้หา x กันเนาะ นะครับเราอาจจะใช้พีทาโกรัสดีไหมเออหรือเขาจะใช้ตรีโกณต่อก็ได้นะแล้วแต่ เดี๋ยวที่จะใช้ตรีโกณก็ได้นะจะได้ดูง่ายดีนะ อ่ะทีนี้นะครับ x เนี่ยเป็นสองละ โดยใช้ความสัมพันธ์ที่ว่าแทนเซตามีสูตรว่าข้าม ส่วนชิด แทน มุมที่เราวิเคราะห์คือมุมสามสิบ ข้ามคือตรงข้ามกับมุมสามสิบก็คือเป็น สอง ชิดก็คือชิดกับมุมสามสิบก็คือเป็น a แทนสามสิบมีค่าหนึ่งส่วนรูทสามเท่ากับสองส่วน a คูณไขว้สลับที่กันปึ๊บปึ๊บ a เลยกลายเป็นสองรูทสาม เราจะต้องรู้นะว่ารูทสามมีค่าเท่าไหร่อ่ะเราเขียนลงไปนะ รูทสามมีค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง เล็บปิด นะครับ อ่ะคราวนี้ teacher ก็แทนค่า รูทสามลงไปเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นั่นเองนะ คูณเข้าไปเลยดูจากชั้นประกอบแล้วนะครับก็จะกลายเป็น สามจุดสี่หกสี่ นะ หน่วยเป็นเมตรนั่นเองนะครับข้อนี้นะก็เลยตอบข้อที่สองนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย ข้อนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องรู้ว่าวาดรูปอย่างไรนะครับแล้วมุมที่สามสิบองศาเนี่ยเป็นมุมที่ยอดไม้เนี่ยกระทำกับพื้นดินนะ เราต้องการหา x ก่อนก็ใช้สูตรไซน์นั่นเองนะ พอได้ x ปุ๊บก็หา a ได้ใช้สูตรแทนต่อ นะครับ แทนข้ามชิดก็คือค่ามุมส่วนในชิดมุมหรือบางคนจะใช้พีทาโกรัสก็ได้เหมือนกันนะครับ
ข้อที่ห้านะครับคำตอบของอสมการ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสี่น้อยกว่า เก้า เอ็กซ์ บวกสามเท่ากับ อสมการในข้อใดนะอ่าทีนี้นะเราย้ายค่าแล้วกันนะย้าย x เนี่ยไม่มีเครื่องหมายเป็นบวกย้ายไปลบย้ายไปอยู่ด้วยกันฝั่งนู้น แล้วก็ลบย้ายไปบวกฝั่งนู้น อ่ะก็จะกลายเป็นลบ สอง เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็ย้ายลบสองเนี่ยคู่นี้ไปหาอสมการต้องตรงข้าม นี่อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ไปดูว่าข้อไหนเนี่ยทั้งสองฝั่งนั้นนะเท่ากัน นะครับแทนค่าว่าข้อไหนเป็นจริงอะเนาะหรือบางคนจะย้ายข้างก็ได้นะแล้วก็ดูว่าข้อไหนเป็นจริงนะ ตรงนี้คือโจทย์นะเดี๋ยวนี้คือโจทย์ปุ๊บ อืมเดี๋ยวช่วยลองแทนค่าข้อสี่เลยแล้วกันนะดูดิว่าจะเท่ากับโจทย์ไหมนะ อ่ะเดี๋ยวเราย้าย x เนี่ยไม่มีเครื่องหมายเป็นบวกย้ายไปลบฝั่งนู้นนะแล้วก็ ลบย้ายบวกฝั่งนู้น นะครับกลายเป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับลบเจ็ดเราก็ย้ายสองเนี่ยไปหาร เห็นไหมก็จะเท่ากันพอดีเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะเลยก็เลยตอบข้อสี่ ข้ออื่นลองทำดูนะก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ สมการพาราโบลาในข้อใดมีความสัมพันธ์กับพาราโบลาที่กำหนดให้ก็ อันนี้เป็นกราฟความเนาะข้างหน้าข้างหน้า x กำลังสองจะติดลบ นะครับอันนี้มาดูจุดยอดนะ จุดยอดสอง หนึ่งอันนี้คือค่า เอช เค ปกติแล้ว h เนี่ยมีสูตรว่าลบ b ส่วน สอง เอ แล้วก็ k มีสูตรว่า สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วนด้วย สี่ เอ แล้วทีนี้ค่า เอ บี ซี คืออะไรนะ เอ บี ซี คืออะไรก็จากความสัมพันธ์ของพาราโบลาก็คือเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c อย่างนี้ นะครับทีนี้มาดูทีละข้อมาดูข้อที่หนึ่งครับ a เท่ากับอะไรเอ่ยลบสอง นะครับ b เท่ากับแปดแล้วก็ c เท่ากับลบเจ็ด a คือตัวเลขในกำลังสองเห็นไหม b คือตัวเลขหน้า x แล้วก็ c คือ ไม่มี x ต่อท้าย นะครับแต่เรามาดูค่า hk นะว่าเป็นสอง หนึ่งหรือเปล่า h เท่ากับลบ b ส่วน สอง a ที่ใช้แทนค่านะ ลบแปดส่วนสองคูณลบสองคำตอบคือลบแปดส่วนลบสี่ คำตอบคือสองนั่นเองนะครับ ส่วนค่า k นั้นนะครับเท่ากับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ นะครับ a เป็นลบสอง c เป็นลบเจ็ด b นะครับ b ก็คือนี้อ่าเป็นแปดกำลังสองส่วนด้วยสี่คูณ a a คือเป็นลบ สองนั่นเองนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่าแปด เจ็ด ห้าสิบหกลบลบกลายเป็นบวกนะลบด้วยหกสิบสี่ส่วนด้วยลบแปดนั่นเองนะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะกลายเป็นลบแปดข้างล่างเป็นลบแปดคำตอบคือเป็นหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าเรารู้ hk แล้วนะ hk ของเราก็เลยจะกลายเป็น สองกับหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือจุดที่โจทย์ต้องการถามหานะก็เลยตอบข้อที่หนึ่งได้เลย ส่วนข้อสองก็ลองแทนค่าดูนะ hk ก็จะไม่ใช่สอง หนึ่งหรอกนะครับ แต่ข้อนี้เราต้องจำสูตรของ h กับ k ไปแล้วก็แทนค่าให้ถูกต้องนะครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่เจ็ดกันเลยนะครับ x บวกหนึ่งส่วน x ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับห้าแล้วค่าของ x กำลังสาม หนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วน x กำลังสามมีค่าเป็นเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะข้อนี้เนี่ยให้เรานะครับใส่รูทสองข้างนะหรือย้ายกำลังสองไปฝั่งนู้นก็กลายเป็นรูทห้า พอเราใส่รูทสองข้างปุ๊บใช่ป่ะ กำลังสองหายไปนะนี่กลายเป็นรูทห้านะจากนั้นตรงนี้โจทย์ต้องการหาหากำลังสาม teacher ก็บอกว่า ยก กำลังสาม ทั้ง สองข้าง ของ สมการนะครับนี่ยกกำลังสามไปเลยปุ๊บ จากนั้นมาดูสูตรนะหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสามจะเท่ากับ หน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองบวกหลังกำลังสามนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็กลายเป็นหน้ากำลังสามบวกสาม หน้ากำลังสองหลังบวก สามหน้า หลังกำลังสองบวกหลังกำลังสามนั่นเองนี้ อันนี้ก็จะกลายเป็นห้ารูทห้าเองเพราะว่ากำลังสามไปเนาะ อ่ารูทห้ากำลังสองได้ห้าแล้วก็อีกรูทหนึ่งก็ติดไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น x กำลังสามนะอันนี้ teacher ก็ตัดไปปึ๊บปึ๊บ กลายเป็น สาม x นะครับบวกด้วยอันนี้ กำลังสองไปนะแล้ว x ตัดปึ๊บปึ๊บตัวหนึ่ง ก็จะกลายเป็นสามส่วน x แล้วก็บวกด้วยหนึ่งส่วน x กำลังสามเท่ากับห้ารูทห้าเองนะ จากนั้นนะครับอืมโจทย์ต้องการหาตรงนี้นะ เดี๋ยว teacher อาจจะย้ายมาอยู่ด้วยกันเนี่ย แล้วก็อันนี้เราดึงตัวร่วมออกดึงสามออก x บวกหนึ่งส่วน x เท่ากับห้ารูทห้า x กำลังสามหนึ่งส่วน x กำลังสามนะครับบวกสาม x บวกหนึ่งส่วน x ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยรูทห้า เท่ากับห้ารูทห้าอ่ะจากนั้น teacher อาจจะย้ายข้างไปลบฝั่งนู้น ลบกันเลยนะครับคำตอบก็จะกลายเป็น สองรูทห้านั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะเราก็ใส่รูทไปสองข้างก่อนให้กำลังสองหายไปแล้วก็ยกกำลังสามอย่าลืมสูตรกำลังสามด้วยนะเนี่ยกำลังสามสมบูรณ์สูตรนี้แล้วก็จัดรูปออกมานะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูข้อที่แปดกันเลยนะครับ มีค่าเท่ากับข้อใดนะอ่าเดี๋ยว teacher อาจจะต้องทำให้ส่วนเท่ากัน ตรงนี้มีกำลังสองใช่ปะแต่สองเนี่ยกำลังสองนี้สองกำลังหนึ่งให้เราคูณสองเข้าไป เออทำให้ส่วนเท่ากันเห็นไหม อันนี้ห้ากำลังสองยังขาดห้าตัวหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นเนี้ยข้างหน้ากลายเป็นสิบสี่ ข้างล่างเนี่ยกลายจะเป็นสองกำลังสองคูณสามกำลังสองคูณห้ากำลังสองก็คือ ให้ส่วนเท่ากันเห็นไหมห้าคูณหนึ่งได้ห้าอย่างนี้ ข้างล่างนี้ก็จะกลายเป็นสองกำลังสองคูณสามกำลังสองคูณห้ากำลังสองนะ ห้าคูณห้าได้ห้ากำลังสองใช่ไหมส่วนเท่ากันละ ลบกันนะครับผม ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยเก้าส่วนด้วย สองกำลังสอง สามกำลังสอง ห้ากำลังสอง สามกำลังสองมันกันตัดกันเพราะเป็นเก้า ตัดกันเหลือหนึ่งแล้วนะนี่กลายเป็นสี่คูณยี่สิบห้ากลายเป็นหนึ่งส่วนร้อย ส่วนร้อยก็คือทศนิยมสองตำแหน่งนะคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับตอบข้อที่สี่ได้เลยนะ ก็เศษส่วนเนี่ยทำให้ส่วนเท่ากันนะแล้วก็ เอามาลบกันธรรมดาแล้วก็ตัดกันด้วย แล้วก็อย่าลืมนะส่วนร้อยคือทศนิยมแบบสองตำแหน่งนั่นเองนะครับ
ข้อที่เก้านะครับครอบครัวหนึ่งวางแผนที่จะมีบุตรสามคน ความน่าจะเป็นที่ได้บุตรชายสองคนหญิงหนึ่งคนมีค่าเป็นเท่าไหร่ จงหาความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นของเราเนี่ยจะมีสูตรว่า เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับเหตุการณ์ที่โจทย์ต้องการส่วนเหตุการณ์ทั้งหมด เหตุการณ์ที่โจทย์ต้องการนั้นนะครับก็จะมีอะไรบ้างมีบุตรคนที่หนึ่ง บุตรคนที่สอง บุตรคนที่สามอ่ะเขียนเลขหนึ่ง สอง สามแล้วกันนะครับบุตรคนที่หนึ่งนั้นนะครับก็จะมีชาย กับหญิง แล้วก็ชาย หญิง ชาย หญิงอันนี้ก็จะเป็นชาย หญิง ชาย หญิง ชาย หญิง ชายแล้วก็หญิงนั่นเองนะครับ เหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นชาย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 หญิง ชายหญิงชาย ชายหญิงหญิง หญิงชายชายหญิงชายหญิง หญิงหญิงชายแล้วก็หญิงหญิงหญิงนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดก็มีทั้งหมดอยู่ แปดเหตุการณ์นั่นเองนะครับอันนี้เหตุการณ์ทั้งหมดเนาะ ทีนี้นะครับเรามาดูเหตุการณ์ที่โจทย์ต้องการนะครับเหตุการณ์ที่โจทย์ต้องการมีอะไรบ้างก็จะมี ชายสองหญิงหนึ่งเนาะก็จะเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งก็ชายชายหญิงเนาะ ชายหญิงชายนะครับแล้วก็จะเป็น หญิงชายชายนะเออนี่ ชายสองหญิงหนึ่งก็จะมีอยู่ที่สามเหตุการณ์นั่นเองนะครับดังนั้น เอ็น อี ส่วน N ก็กลายเป็นสามส่วนแปดนะตอบข้อที่สองได้เลยนะครับต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่สิบกันเลยนะครับอายุของกต่อขอเป็นสามต่อสี่ ขอต่อคอเป็นแปดต่อสิบห้าเมื่อกอายุสิบแปดปี แล้วอายุของกรวมกับอายุคอเป็นเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเชื่อมก่อนนะเชื่อมตรงนี้ เชื่อมอัตราส่วนให้มีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับตรงนี้นะก็จะกลายเป็นขอต่อคอกลายเป็นแปดต่อสิบห้า นะครับ ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวเชื่อมของเราคือตัวขอไข่ ขอไข่เป็นไงกันขอไข่ยังไม่เท่ากันให้เท่ากันก่อนคูณสองเข้าไปเพราะคอรนอเป็นแปด กลายเป็นหกต่อแปดอันนี้กลายเป็นแปดต่อสิบห้า ตัวที่เหมือนกันคือตัวเชื่อมคือตัวเลขแปดอันนั้นเป็นขอ คอนะครับก็หกต่อแปดต่อสิบห้าครับผม ทีนี้อายุของก รวมกับอายุคอเป็นเท่าไหร่แต่กอายุเท่าไหร่ละสิบแปดปีดังนั้น teacher ตรงนี้ทำให้เป็นเลขสิบแปดก่อนโดยการคูณสามเข้าไป เวลาคูณสามต้องคูณทั้งอัตราส่วนนั่นเองนะครับเป็นสิบแปดต่อยี่สิบสี่ต่อสี่สิบห้า คำถามกรวมกับคอก็จะกลายเป็นก บวกคอ่ะคราวนี้คิดเลขครับ สี่สิบห้าบวกสิบแปดใส่สามทดหนึ่งเป็นหกสิบสามปีนั่นเองนะครับตอบข้อที่สี่ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่สิบเอ็ดกันเลยนะครับผลลัพธ์ของ สิบเจ็ดจุดห้า วงเล็บลบมีค่าตรงกับข้อใด เราก็อาจจะต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนนะอ่ะ teacher คูณคอรนอเลยอันนี้คูณสาม ข้างหลังคูณห้า นะครับอ่านี้เป็น สิบเจ็ดจุดห้า นะเดี๋ยว teacher เปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนสิบแล้วกันนะตรงนี้ ตัวอยู่ตำแหน่งเนาะอันนี้กลายเป็น สิบสองส่วนสิบห้า บวก สิบส่วนสิบห้าครับผมนี่คูณสามนี่คูณสองนะลบด้วย ยี่สิบหกส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็บวกกันเลยนะ สิบจุดหนึ่งสี่ บวกด้วย เจ็ดจุดสามหก ใส่ศูนย์ทดหนึ่งเลย สามสี่ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง อันนี้เป็น สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเศษส่วนให้หมดเลยแล้วกันเพราะคำตอบเป็นเศษส่วนเห็นไหมไม่มีทศนิยมเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนสิบอันนี้คูณกับอันนี้บวกกันเป็นยี่สิบสองส่วนด้วยสิบห้านั่นเองนะครับลบด้วยยี่สิบหกส่วนยี่สิบเอ็ด ทีนี้เนี่ยศูนย์ข้างหลังเนี่ยไม่ต้องไปใส่ก็ได้นะเอาออกเลยเนี่ยไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว teacher ตัดทิ้งไปเลยนะครับตัวนี้จะเหลือแค่หนึ่งตำแหน่งนะกลายเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนสิบ นะครับ คราวนี้นะครับเราก็เอาแม่สิบห้าตัด ได้ไหมลองดูดิสิบห้าตัดลงตัวไหมเนี่ยลองเช็คก่อน เออ สิบห้า หนึ่ง สิบห้าสงสัยจะไม่ลงตัวนะอ่ะเปลี่ยนใหม่เอาแม่ห้าธรรมดาตัดแล้วกันนะห้า สามสิบห้าอ้าว ร้อยเจ็ดสิบห้าหารห้า ห้า สามสิบห้าลบกันได้สองชักห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าลบกันเหลือเศษศูนย์ อันนี้กลายเป็นสามสิบห้า เอาแม่ห้าตัดได้สองแม่ห้าตัดได้เป็นเจ็ดแม่สองตัดได้เป็นสิบเอ็ดนะครับตรงนี้กลายเป็นเจ็ดสิบเจ็ดส่วนสาม ลบด้วยนะครับต่อไปนะ teacher อาจจะเอาแม่ห้าตัดต่อไหมห้า สอง สิบ ห้า เมื่อกี้สามสิบห้าแน่นอนเมื่อกี้ test ละนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า นะครับแม่สองตัดต่อกลายเป็นสิบสามข้อมูลคูณกันกลายเป็นหกสิบห้าส่วนสามลบกันเลย เจ็ดสิบเจ็ดลบหกสิบห้านะครับเหลือสองเหลือหนึ่ง เป็นสิบสองส่วนสามตัดอีกรอบกลายเป็นสี่นะตอบข้อที่สี่ได้เลยนะครับก็เปลี่ยน ทศนิยมเป็นเศษส่วนนะไม่มีอาส่วนหนึ่งตำแหน่งก็เป็นส่วนสิบนั่นแหละ จุดออกนะครับแล้วคิดเลขออกมาเลยนะครับต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่สิบสองกันเลยนะครับจากข้อมูลต่อไปนี้นะครับ มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับห้าข้อใดถูกต้องอันนี้ค่าเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ยนี้เป็น x bar นะครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ย เราจะมีสูตรว่า sigma x ส่วน n หรือ ผลรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับอ่ะ teacher ก็ข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันปุ๊บนี่เลย ส่วนด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดมีกี่ตัวนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะมีเจ็ดตัวส่วนด้วยเจ็ดนะครับค่าเฉลี่ยของเราเป็นห้านะคราวนี้ teacher ค่อยๆบวกกันอะไรหายไปก็หายนี้ลบกันหายเกลี้ยง สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า นะครับ x เป็น สาม x สี่ x นะครับแล้วก็ส่วนด้วยเจ็ดนั่นเองนะครับจากนั้น teacher ย้ายค่านะห้าคูณเจ็ด อันนี้ก็กลายเป็นสิบห้าบวก สี่ x เนาะอันนี้ค่าเจ็ด สามสิบห้าแล้วก็ย้ายสิบห้าไปลบนะครับ ลบกันปุ๊บได้เป็นยี่สิบแล้วก็สี่ย้ายไปเป็นหารนั่นเองนะครับ x ก็เลยกลายเป็นห้านั่นเองนะเอออันนี้ก็ได้เป็นค่า x แล้วนั่นเองนะครับ พอได้ค่า x ปุ๊บ ก็ยังไม่ใช่คำตอบเพราะว่าคำตอบเขาต้องการหาค่ามาตรฐานฐานนิยมต่างๆนานานะเดี๋ยว teacher จัดรูปใหม่ตรงนี้ สาม ห้า ห้าอย่าลืมนะ x ของเราเป็นเลขห้านะครับ teacher แทนค่าตรงนี้ ห้า x เป็นห้านะห้าบวกสองเป็นเจ็ด ห้าคูณสองได้สิบ ลบหนึ่งเป็นเก้า ห้าลบสาม ห้าลบสองเหลือสาม อ่ะทีนี้เราจะหามาตรฐานได้นะต้องเรียงข้อมูลก่อนเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก เลขอะไรน้อยสุดเลขสองน้อยสุดเรียงข้อมูลมาต่อไปเลขสาม สามมีตัวสองตัว สี่มีไหมไม่มีเอาห้ามาเลย หกมา เจ็ดมา เก้า มานะครับ ทีนี้เรามาดูมัธยฐานนะครับ มัธยฐานคืออะไรครับ มัธยฐานก็คือข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้อมูลมี เจ็ด ตัว ตัวตรงกลางคือเลข ห้า นั่นเอง เพราะว่าแบ่งเป็นฝั่งละ สาม ฉะนั้นตัวตรงกลางก็เป็นเลข ห้า อันนี้คือค่ามัธยฐาน ทีนี้เรามาดูนะครับ ฐานนิยมคือโหมด อ่ะเราใช้คำว่าโหมดนะ ฐานนิยม ฐานนิยมก็คือข้อมูลที่ซ้ำกันนั่นเองนะครับ นี่ สาม ฉะนั้นมาดูคำตอบ ค่าเฉลี่ยเป็นห้าเนาะ เออ เอามาใส่นี้ด้วย ข้อไหนถูกต้อง อันนี้ผิดแล้ว เพราะว่ามาตรฐานเป็น ห้า ฐานนิยมเป็น สาม ค่าเฉลี่ยเป็น ห้า ฐานมัธยฐานเป็น ห้า อ้าว ถูกต้องเลย ตอบข้อที่สองนั่นเองนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับ เราจะต้องแก้สมการค่าเฉลี่ยออกมาเนาะ เพื่อหาค่า x แล้วก็ย้ายข้าง แล้วก็มาแทนค่าที่โจทย์ใหม่นะครับ อ่า แล้วก็จัดรูปไปตามนี้เลยนะครับผม